หน้าพนมมาแล้วนะฮะปี สิบสี่จุดสิบห้า แล้ว แล้วก็คันนี้นะฮะเป็นตัว สองจุดห้า จี ที นะครับ ได้เป็นสีขาวเกียร์ออโต้นะครับ รถบ้านนะครับนะ คันนี้นะครับน่าสนใจมาก ใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ สภาพเพิ่งเข้ายังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ นะค่าตัวนะฮะอยู่ที่ สี่หนึ่งเก้า นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ นะซื้อได้ไม่ได้นะครับ ยังไงมาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็ได้เป็นตัวท็อปหน้าพนมตัวโฉมสุดท้ายแล้ว นะครับ ก็นะฮะหน้าพนมยังไงนะฮะดูนะฮะตรงนี้นะครับเหมือนแบบเราพนมมือนะ นี่เลยนะครับเป็น minor change นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะเดี๋ยวเราล้างล้างขัดให้นะครับ แล้วก็มีที่ล้างโคมไฟมีสเกิร์ตมาให้นะครับ นะรายละเอียดตัวรถนะครับ ยางโยโกฮาม่านะฮะ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะฮะอัลลอยแบบนี้นะครับคันนี้ได้เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด นะ ตัวรถคือสวยมากนะครับ นี่เลยนะฮะภายนงภายในนะครับ จะได้เป็นเบาะดำแล้วเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ น็อตไม่มีขยับนะฮะเกียร์ออโต้มี map นะครับมีกล้องข้างหน้ามาให้นะฮะภายในค่อนข้างสวย นะไม่ควรพลาดจริงๆนะ นะใครที่กำลังมองหาเจ็ดที่นั่งอยู่นะครับ นะครับ ราคาถูกๆ แนะนำคันนี้เลยนะครับ ดูออปชันฟังก์ชันคือครบมีพวงมาลัย multifunction cruise control paddle shift เกียร์ออโต้อีกนะครับ สวยๆ สวยๆ เลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถ rare ก็ว่าได้นะฮะเข้ามากี่ครั้งนะครับ มาไวไปไวมากนะครับ ป้ายทะเบียนสวยด้วย ห้าสองเก้า นี่ ตัวรถเดิม มาดูรถได้นะฮะเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพนะครับ นะถ้าสนใจยังไงนะฮะ inbox มาได้เลย inbox มาได้เลยนะครับ นะสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับ หน้าพนมปี สิบสี่จุดสิบห้า รถบ้านเงินสดไม่มี แวต นะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ